ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ สวัสดีวันนี้ผมบ่าวไก่ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาดูมันที่บ่าวไก่ทำไว้นะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ที่เห็นอยู่พี่น้องนะตอนนี้ก็เอาไว้ส่งงานของอ่าการแข่งขันนะฮะระบบผู้จัดการมันพี่น้องเนาะ น้องที่ดูช่อง YouTube ก็อย่าเพิ่งปิดกั้นกันพี่น้องเนาะตอนนี้ก็จะเป็นอายุของเขาก็ ตัววิจัยขึ้นมานะครับ อายุตัวนี้ก็ปลูกประมาณวันที่ สิบห้าเมษายนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พอปีนะพี่น้องใกล้แล้วอีกสิบห้าวัน ห้าวันได้พอปีนะครับอ่านี่ก็สิบเอ็ดเดือนสิบห้าวันนะฮะยังไม่พอปีไปดูหัวกันว่าเขาจะแค่ไหนพี่น้อง เขาจะยังอยู่รอดปลอดภัยไหมฮะสำหรับพี่น้องไหนที่ติดตามบ่าวไก่อยู่ก็ตามไปเรื่อยพี่น้องนะเดี๋ยวก็จะพาไปดูแปลงที่ว่าบ่าวไก่ทำไว้หลายๆอย่างเนาะ หลายแบบหลายแนวเนาะอันนี้ก็มาดูหัวกันนะฮะหัวมันนะฮะ เจ้าหัวเราพี่น้องนะหัวมันหัวมัน ตัวนะครับนี่หัวมันอายุก็ลำต้นของเขาก็นี่แหละครับผม เอาแขนนะครับอันนี้คือทำไว้พี่น้องนะอ่าวิจัย เกี่ยวกับความรู้นะครับการพัฒนาสายพันธุ์นะฮะที่จะได้ต้นใหญ่และหัวโตนะครับหัวจะโตไหมพี่น้องจะโตเหมือนเหมือนไอ้อันนี้ปะ เหมือนไอ้ต้นลำต้นปะเดี๋ยวเบิ่ง ปอด อ๋อ แล้วพี่น้อง ดูหัว โอ้โห ใหญ่โตครับพี่น้อง โอเคครับ นี่ก็วันนี้มาดูพี่น้องมา sample ดูนะครับผมว่าใหญ่แค่ไหนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามครับกดกระดิ่งกด subscribe ติดตามบ่าวไก่พี่น้องเด้อ ท่านนี้ก็ประมาณพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ